วันนี้ค่ะแม่หมอนะคะช่อง มีบุญสองแปดเก้าทารอตจะมารีวิวไพ่ ใบใหม่ที่เพิ่งสั่งมานะคะชื่อไพ่พรหมญาณค่ะสั่งมาจาก Shopee นะคะ นี่ค่ะหน้ากล่องใหญ่โตมากหน้ากล่อง ข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีตลับไพ่ค่ะ นะคะตลับไพ่ แล้วก็จะมี คู่มือค่ะ คู่มือใหญ่มากค่ะแล้วก็แบบขลังมาก นี่อัดคลิปไปก็ขนลุกไปค่ะ ตามที่เขาเคลมเลยว่าขลังมากค่ะเดี๋ยวต้องมาศึกษาก่อน